สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติมาอำเภอบางปะหันอีกแล้วครับขับรถผ่านมาพอดีนะครับเลยเอาบ้านที่เคยลงคลิปไป ถึง2 ครั้งเลยครับ ถ่ายซ้ำอีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆ เป็นทางเลือก บ้านทรงเรือนไทยนะไม้สักทองทั้งหลังอยู่ข้างหลังผมนะฮะเนื้อที่ประมาณ 79.5 ตารางเมตรนะครับเกือบ 80 ใหญ่มากครับ มีศาลามีระเบียงหน้าแล้วก็มีห้องรับแขกใหญ่ห้องนอน2ห้องนะฮะแล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำด้วยเดี๋ยวเราไปดูบ้านเรือนไม้สัก ของ ร้านไพรัตทรงไทยครับไปดูครับ ครับผมวันนี้ไพรัตทรงไทยเขาก็ผลิตบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะฮะขึ้นมา2หลังท่านผู้ชมนะฮะเพิ่งเสร็จนะฮะตอนนี้ยังนิดหน่อยถึงจะเสร็จนะครับ ยังนิดหน่อยถึงจะเสร็จเอาเป็นว่า 95% แล้วครับนะฮะใครอยากได้เรือนไม้สักทองฝาเฟียมนะฮะ หลังนี้ถ้ายกสูงนี่สวยมากท่านผู้ชมผมนับเสาแล้วครับมีทั้งหมด26เสานะครับเขาใส่เสานี่ถี่มากๆเพื่อนๆดูฮะ นี่ฮะฝั่งด้านข้างนะครับนั่นศาลาด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเชื่อมอีกครับบ้านหลังนี้กว้าง7นะครับ7 เมตร 50ลึกนี่โอ้โห8 เมตร 75นะครับ นะฮะ8 เมตร 75แล้วก็ห้องน้ำนี่ ลึกไปอีก2 เมตรนะครับ2 เมตร นะฮะแล้วก็ ศาลานี่3 เมตรนะครับ3 คูณ 3นะรวมแล้วเกือบ7เกือบ80 ตารางเมตรนะครับเสาใหญ่นะฮะเสาใหญ่ นะครับเสนี่นิ้วครึ่ง8นะครับหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ หากเพื่อนๆสนใจจะซื้อบ้านน็อคดาวน์ไม้สักทองทั้งหลังก็แนะนำหลังนี้เลยครับ กิตติก็ชี้เป้าซื้อบ้านครับ นี่ฝั่งด้านหลังนะท่านผู้ชม นะครับผมก็ถ่าย2 ครั้ง3 ครั้งแล้วครับนะฮะเสร็จประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะ นะครับเพื่อนๆไม่เคยเห็นก็อยากจะดูอยากจะสอบถามก็ลองโทรมาดูครับ นะโครงการไพรัตทรงไทยครับฝาเฟียมแล้วก็ด้านหลังไปห้องครัวนี่ก็ทำฝาบางใบนะครับ นะฝาบางใบ นะครับนิดเดียวฮะฝาบางใบนิดเดียวฮะนี่ลักษณะของฝา ตรงนี้นะครับเป็นห้องครัวและห้องน้ำครับ ส่วนนี้ก็เป็นฝาเฟียมนะครับเฟียมสายบัวสวยงาม นะครับไม้นี่ผ่านการอบแห้งนะฮะโครงการนี้ก็มีโรงอบนะฮะ เป็นไม้สักทองครับนี่ฮะไม่บิดไม่เบี้ยวแล้วนะครับท่านผู้ชม นะฮะถ้าแห้งก็นิดหน่อยแค่นั้นเองครับอบเรียบร้อยแล้วเป็นเดือนแล้วครับ อบในห้องอบไม้นะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมฝั่งด้านขวาของตัวบ้านนะครับส่วนเสานี่ไม่ต้องห่วงครับเสาใหญ่ เสาก็เป็นไม้สักทอง นะครับทุกอย่างก็ไม้สักทองหมดยกเว้นรอดนะฮะ รอดกับเสนะครับมานงมานั่งอะไรพวกนี้นะฮะฝ้าเพดานตีพื้นไม้ก็ฮะ พึง ปิดตรงก็ไม้ปิดหัวตรงก็ไม้สักทองครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ สวยงามครับสวยงามนี่ฮะ นี่คือหน้าบ้านครับนี่หลังคานะฮะแล้วใกล้ๆจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวแล้วฮะนิดเดียวแล้ว 95% แล้ว อันนี้บันไดทางขึ้นนะครับหัวเสาก็มีการ กลึงหัวเสา นะครับเสานี่ก็เป็นไม้สักนะครับบันไดก็เป็นไม้สัก นะครับแล้วลูกกรงรอ5ราวจับก็เป็นไม้สักครับ นี่ฮะนี่3x3นะตรงนี้นะฮะศาลานะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ โครงการร้านไปรัฐตรงไทยที่เอาบ้านน็อคดาวน์มาวางเนี่ยติดถนนสายเอเชียนะครับเห็นไหมรถวิ่งอยู่ฮะ ติดถนนสายเอเชียนี่ฝ้าเพดานทำเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ฝ้าเพดานเป็นรูปแปดเหลี่ยม นี่ฮะมานั่งมีรูปตัว L นะครับตรงนี้ก็9ตารางเมตรนะครับส่วนระเบียงด้านหน้านี่2 คูณ 7 เมตร 50นะครับก็เป็น15ตารางเมตรนะครับตรงนี้นะฮะ ลึก2กว้าง75นะฮะก็15ตารางเมตร นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับหน้าบ้านนะฮะหน้าบ้านสวยงามไม้สักทองครับ นี่ชายคาบ้านนะท่านผู้ชม นี่ฮะ สวยงามครับสวยงามครับฝีมือดีครับฝีมือดี โดยเฉพาะ ไม้สักทองเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะไม้ราชินีของไม้นะครับ ประตูบานประตูครับ สูง2เมตรนะครับบานประตูไม้สักนะครับนี่ตัวจับนะฮะก็ใส่ไว้แล้ว อันนี้ผมเข้ามาในห้องนะฮะ นี่ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่มีเสาโชว์2เสาตรงกลางไหม นะเสาภายในนี่ก็รัดเสาอย่างดีเสากลมนะครับเสาสวยครับประมาณหน้า8หน้า9นะครับ เสาใหญ่นะครับเสาใหญ่เขาใส่ให้ทั้งช่องบนช่องล่างนะครับเป็นเสาไม้สักนะครับ ฝ้าตรงนี้ก็เป็นฝ้าหลุม1หลุมนะครับ หากคนไหนสนใจนะครับนี่ก็ห้องรับแขกขนาด4เมตร50นะครับคูณ6เมตร75นะครับขาดไป25เซนนะครับเพราะว่าเขาใส่อัดเสาไว้เต็มที่เลยไม่ต้องห่วงครับความคงทนนี่ไม่ต้องห่วงหายห่วงเลยท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่มองไปหน้าบ้านนะฮะ โอ้โหนี่ถ้ายกสูงนี่สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม คนไหนอยากยกสูงก็คุยนอกรอบกับเขานะฮะคุยกับเจ้าของโครงการนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับกิตติแค่ชี้เป้าซื้อบ้านแค่นั้นเอง นะครับอยากจะ ได้ราคาลดลงมาจากใต้คลิปวิดีโอเพื่อนๆก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะครับเดี๋ยวราคานี้ลดได้อีกครับนี่ก็ทำเป็นห้องครัวน้อยนะครับ ขนาด2เมตร50คูณ1เมตร50นะครับแต่ว่าวงกบที่ห้องครัวเนี่ยเขากำลังใส่อยู่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับบรรยากาศนะครับห้องน้ำ1เมตร50คูณ2เมตรนะครับนี่ฮะช่วงหนึ่งก็เป็นสมาร์ทบอร์ดตีไปแล้วครับอีกช่วงด้านบนเนี่ยก็เป็นไม้เฟียมนะฮะเฟียมแล้วก็บางใบนะฮะนี่ช่องระบายอากาศนี่ก็ยังไม่ได้เสร็จ นะครับเอาไปได้ถ้าเพื่อนๆซื้อเขาเสร็จจัดแจงเอาไปใส่หน้างานก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่มีห้องนอน2ห้องนะครับนี่ห้องนอนที่1ครับห้องนอนที่1นี่ ห้องนอนใหญ่ครับนี่ฮะ3 เมตรนะครับ3 เมตรคูณ3 เมตรประมาณ3 เมตร 75นะ75 เซนนะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฝ้าเพดานนะฮะเดี๋ยวก็ลงสีให้ใหม่นะครับหน้าต่างครับทรงยาวเป็นทุกอย่างที่เห็นนะครับเป็นไม้สักทองนะครับโอเคนะฮะ ทีนี้เราก็เดินออกมาลัดลอกมาก็จะมาเจอห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ก็เป็นห้อง นอนที่2ครับนี่ฮะห้องนี้นะฮะ ก็กระจกอย่างเดียวครับที่ก็ยังไม่แล้วใส่วงกบประตูหน้าต่างนี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับฝ้าเพดานนะฮะแปดเหลี่ยมนะครับ นี่โอเคนะฮะ ภายในเนี่ยเป็นฝาประกลนะครับภายนอกเนี่ยเป็นฝาเฟียมนะครับ โอเคนะฮะนี่ตอนนี้ผมออกจากห้องนอนที่2แล้วนะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจก็ลอง โทรสอบถาม ไพรัตนะฮะร้านไพรัตทรงไทยนะครับผลิตบ้านทรงไทยแล้วก็ผลิตบ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์นี่อยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับแต่บ้านทรงไทยผลิตอยู่ที่ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังนิดนึงนะฮะมองหน้ากิติครับถือกล้องด้วยครับถือไมค์ด้วยโอเคครับวันนี้กิติก็ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับถ่ายรอบ2รอบ3นะภายใน20วันนะครับนะภายใน20วันนะถ่ายหรือว่า7วันก่อนเวลาผ่านมาก็ยังเห็นว่าวางอยู่ผมก็ถ่ายฝากเพื่อนๆเผื่อคนไหนยังไม่ได้เห็น หรือว่าอีกดูเห็นแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อนะครับก็ ลองดูครับผมถือว่าบ้านหลังนี้สวยมากนะครับก็ผ่านนะครับเป็นไม้สักทองทั้งหลัง คุณค่าของไม้สักทองนี่ก็แพงราคาแพงราคาบ้านหลังนี้ก็ดูใต้คลิปมี1ซุ้มบันได1ศาลา1ระเบียงหน้าแล้วก็มี1ห้องแขกใหญ่แล้วก็มี2ห้องนอนแล้วมี1ห้องครัวน้อยแล้วก็มี1ห้องน้ำครับแต่ถ้ายกสูงเมื่อไหร่โอ้โหท่านผู้ชมเสานี่เสากลมเราสามารถเปลี่ยนเป็นเสาธรรมชาติได้หรือเสากลมได้สูง2 เมตร 20ได้แต่ราคาคุยนอกรอบนะฮะส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยเอาเป็นว่าร้านไปรัฐทรงไทยนะครับโทรมาเลยครับบอกว่าดูมาจากกิติเดี๋ยวขอลดให้เยอะเลยครับวันนี้ต้องลาก่อนนะครับชี้เป้าซื้อบ้านนะครับสวัสดีครับ